สวัสดีค่ะ มีดวง .com กับไพ่ทำนายสุดขลังไพ่มีดวง คลิปนี้เราไปตรวจดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับการเงินและโชคลาภของคนที่เกิดในปีฉลูกันค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ดวงชะตาจะดีหรือร้าย เราจะได้วางแผนกัน เราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ กระซิบนิดนึงนะคะว่า ท้ายคลิปมีเลขเด็ดนำโชคของคนปีฉลูด้วยล่ะค่ะ สำหรับคนปีฉลูในเดือนเมษายนนี้จับได้ไพ่ใบที่ สิบหก ไพ่มีหมาค่ะ เป็นไพ่ที่มีผลการทำนายที่ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะคะ ดวงการเงินของคนปีฉลูในเดือนเมษายนจะมาจากการทำงานเป็นหลักเลยค่ะ เรียกได้ว่ายิ่งทำงานมากเท่าไหร่ เงินก็ยิ่งหลั่งไหลเข้ามา ดังนั้นคนปีฉลูต้องขยันหน่อยนะคะ จะได้มีเงินมากไว้ใช้จ่ายและก็การเก็บออมค่ะ แต่ก็มีเรื่องที่ควรระวังนะคะ คือการให้หยิบยืมเงินกับใครในช่วงนี้ โอกาสที่ท่านจะได้เงินคืนนั้นยากมากๆเลยค่ะ กันไว้ดีกว่าแก้เนาะ ถ้าหากคนที่มาหยิบยืมเงินเนี่ยมีความเดือดร้อนจริงๆ การให้เปล่าไปเลยในส่วนที่เราพอที่จะมี ก็น่าจะดีกว่าการให้ยืมนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาคาราคาซังกันต่อไปในภายภาคหน้า สำหรับดวงโชคลาภของคนปีฉลูในเดือนเมษายน ดวงโชคลาภพอมีบ้างค่ะ เป็นลาภลอยรางวัลเล็กๆน้อยๆ ที่พอจะทำให้เราชื่นใจค่ะ ส่วนรางวัลใหญ่นั้นค่อนข้างจะยากเลย เพราะว่าดวงชะตาของคนปีฉลูในเดือนนี้จะได้เงินมาจากการทำงาน เรียกได้ว่าเหงื่อหยดจากการทำงานเมื่อไหร่ เงินก็เข้าเมื่อนั้น แต่ก็ยังมีโชคดีอยู่บ้างนะคะ ว่าท่านอาจจะได้รับของรางวัลของขวัญจากคนสนิทญาติพี่น้อง ทำให้เซอร์ไพรส์ตื่นเต้นหัวใจกันบ้างค่ะ ในเดือนพฤษภาคมคนปีฉลูจับได้ไพ่มีดับค่ะ ไพ่มีดับเนี่ยพอได้ยินชื่ออาจจะตกอกตกใจกันไปใช่ไหมล่ะคะคนปีฉลู แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไปดูคำทำนายกันก่อนดีกว่าเนาะคนปีฉลูในเดือนพฤษภาคมดวงการเงินไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นักค่ะ จากเดือนเมษายนที่การเงินพอตัวเนาะ แต่ก็อาจจะมีคนมาขอหยิบยืมเงินบ้าง หากท่านให้หยิบยืมเงินไปก็อย่างที่อาจารย์เตือนไว้ล่ะค่ะ ว่าโอกาสที่จะตามทวงถามเงินคืนนั้นก็ยากเย็นแสนเข็ญยิ่งกว่าอะไร และโอกาสที่ดวงการเงินของเดือนนี้คือเดือนพฤษภาเนี่ยจะถูกโกงแบบลักษณะไม่มีไม่หนีไม่จ่าย ก็มีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากเลยค่ะดังนั้นขอให้ท่านระมัดระวังการใช้เงิน การลงทุนและการวางแผนการเงินให้ดีๆนะคะ ท่านจะได้ไม่ได้รับผลกระทบมากมายสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ไพ่มีดับเนี่ย อย่างที่อาจารย์บอกไปตั้งแต่ต้นแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะมองว่า เอ๊ะ มันเป็นไพ่ที่ไม่ดีเลย แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ระยะก่อนหน้านี้ คนปีฉลูมีปัญหาในเรื่องการเงินอยู่แล้วใช่ไหมคะ เมื่อไพ่มีดับมาปรากฏ จะมีความหมายว่าการเงินของท่านเนี่ยที่ประสบอยู่จะค่อยๆหายไปค่ะ ไม่ใช่เงินหายไปนะ หมายถึงปัญหาของเรื่องการเงินค่ะ ท่านจะสะสางปัญหาได้ดีขึ้น และสภาพการเงินก็จะดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากเลยล่ะค่ะ สำหรับโชคลาภของคนปีฉลูในเดือนเมษายนที่ผ่านมา ดวงลาภลอยมีบ้างเข้ามาเล็กๆน้อยๆพอให้ชื่นใจ แต่พอมาตกเดือนนี้ค่ะเดือนพฤษภาคม ดวงโชคลาภทำไมหายจ้อยไปอย่างนี้นะคะ ดวงโชคลาภการเงินทั้งลาภลอยลาภเสี่ยงต่างๆในเดือนนี้ไม่ค่อยสู้ดีเลยค่ะ คนปีฉลูมีโอกาสน้อยมากๆเลยที่จะถูกรางวัล ดังนั้นอาจารย์ไม่แนะนำให้นำเงินที่มีอยู่เนี่ยไปลงในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนปีฉลูที่อยากลองดูก็ไม่เสียหายค่ะ สามารถลองได้ แต่อย่าลงเยอะนะคะ เพราะว่าดวงการเงินของคนปีฉลูในเดือนพฤษภา มีรายจ่ายอยู่รอบตัวเลย เอาเงินส่วนนี้ไปใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์ จะดีกว่าการลงทุนในการเสี่ยงโชคนะคะ แต่สำหรับคนปีฉลูที่อยากจะขอพรมูเตลูขอโชคลาภซะหน่อย การขอพรกับเทวดาที่เกี่ยวข้องกับผีเกี่ยวข้องกับวิญญาณ เช่นพญายมราช เทพเจ้าสายนรกทั้งหลายนะคะ หรือท้าวสุวรรณสุวรรณต่างๆ ก็สามารถขอพรได้ เพราะไพ่มีดาบเป็นไพ่แห่งความตาย จะได้มีโชคมีลาภในเดือนพฤษภากันค่ะ ในเดือนสุดท้ายของคลิปนี้คือเดือนมิถุนายนค่ะ คนปีฉลูจับได้ไพ่ที่ดีแสนดีคือไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่มีช้าง ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ทำให้ดวงของคนปีฉลูตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป น่าจะเริ่มดีแจ่มใสมากขึ้นค่ะ สำหรับเรื่องการเงินและโชคลาภ สำหรับดวงการเงินของคนปีฉลู ไพ่มีช้างอาจจะไม่ใช่ไพ่การเงินที่เป็นเงินมากมายมหาศาลค่ะ เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน แต่ไพ่มีช้างเนี่ยจะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ที่หาใครเปรียบเทียบได้ยาก ความอุดมสมบูรณ์นี้ไม่ได้หมายความถึงเงินทองที่เข้ามาอย่างไม่ขาดสายแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ยังหมายถึงอาหารการกิน ความสุขกายสุขใจที่เข้ามาหาท่านอย่างไม่ว่างเว้น ดวงชะตาคนปีฉลูในเดือนมิถุนายนเนี่ยน่าอิจฉามากๆ แม้กระทั่งอาจารย์เองที่ทำนายดวงชะตาให้ก็ยังแอบอิจฉาคนปีฉลูเลยนะคะ แต่อย่างนั้นก็ตามค่ะ อาจารย์ขอกระซิบบอกนิดนึง ว่าไพ่มีช้างเนี่ยเป็นไพ่ที่ชอบคนทำงานค่ะ เป็นไพ่ที่ชอบคนขยัน ดังนั้นคนปีฉลูเขาเกิดความขี้เกียจขึ้นมายุ่งแน่ๆค่ะ ดวงการเงินดวงโชคลาภของคนปีฉลูในเดือนมิถุนาจะกลับตาลปัตรจากดีกลายเป็นร้าย ดังนั้นขอนิดนึงนะคะ คนปีฉลูที่อยากที่จะมีดวงดีในเดือนมิถุนายน ดวงการเงินดีขึ้นกว่าเดิม ก็ขอให้มีความขยันขันแข็งภาคเพียรในการทำงานนะคะ สำหรับโชคลาภคนปีฉลูที่อยากถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภในการเสี่ยงโชคในเดือนมิถุนา โชคของท่านจะมาจากสัตว์สี่เท้าที่ท่านอาจจะเลี้ยงไว้หรือเคยเล่นเคยให้อาหาร พวกเขาเหล่านั้นล่ะค่ะจะนำโชคมาให้ แต่ถ้าเกิดว่าท่านนั้นไม่ได้ชื่นชอบในการเลี้ยงสัตว์หรือไม่เคยเล่นกับสัตว์เลย การบริจาคให้กับมูลนิธิสงเคราะห์สัตว์จะทำให้ดวงชะตาของท่านในเรื่องของโชคลาภน่ะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ถ้าเกิดสายมูเตลูอยากจะไปไหว้พระขอพร อาจารย์แนะนำให้ไปไหว้พระที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศหรือพระปางป่าเลไลที่มีสัตว์สองตัวเนาะ มีช้างแล้วก็ลิง สามารถไปขอพรในเรื่องของดวงชะตาเรื่องโชคลาภการเงินได้ แล้วก็จะสมหวังอย่างแน่นอนค่ะ เลขเด็ดมีดวงประจำเดือนเมษายน พฤษภาคม และมิถุนายนของคนปีฉลู ดวงการเงินและโชคลาภของท่านในรอบสามเดือนเป็นอย่างไรบ้างคะ การวางแผนทางการเงิน การทำบันทึกรายรับรายจ่าย และการเก็บออมเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะ มีดวง .com บริการดูดวงจีนให้ท่านทราบธาตุประจำตัว ทิศดีส่งเสริมดวง การทำสมาธิปรับจิตใต้สำนึกให้รับพลังงานมงคล และเคล็ดลับเฉพาะที่จะทำให้ดวงดีดวงเฮงตลอดชีวิต ไพ่มีดวง จองคิวดูดวงด้วยไพ่สุดขลังในราคาโปรโมชั่น และเว็บไซต์สุดพิเศษที่ใครๆก็มีดวงความรักได้กับด้ายแดง .com จะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถขอพรความรักและฝากดวงชะตาความรักให้เทพเจ้าคุ้มครองแบบออนไลน์ พร้อมทั้งบริการสุดว้าวให้การมีคู่เป็นเรื่องที่เป็นไปได้กับบริการหาคู่ด้วยธาตุดวงจีน มีคู่ที่สมพงษ์เสริมธาตุในดวงครองรักกันอย่างยาวนานและราบรื่น สอบถามข้อมูลตรวจดวงชะตา จองคิวดูไพ่มีดวง และบริการด้านความรัก แอดไลน์ที่ แอท เอ็ม ดี สองสอง อย่าลืมมีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ หากท่านชื่นชอบและอยากให้อาจารย์ทำคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดความรู้ดวงจีน ฮวงจุ้ย และการทำนายดวงชะตากับไพ่มีดวงค่ะ อยากดวงดีต้องมีดวง .com